สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับสำหรับคลิปนี้มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ ก็มากันที่เรื่องแรกนะครับโยงมาที่บทสัมภาษณ์ของราล์ฟ รังนิกกันก่อนนะครับ ซึ่งราล์ฟ รังนิกเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับก็ออกมายอมรับแหละว่าลูกทีมเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับการสร้างสรรค์โอกาสการทำประตูนะครับแล้วก็เรื่องของการทำประตูในพื้นที่สุดท้ายนั่นแหละเรายัง มีอะไรที่ไม่ชัดเจนมากพอนะครับ ส่วนเรื่องของการหวังที่จะติดท็อปโฟร์นะครับไปเล่นในศึก ยู ซี แอล เนี่ยก็เป็นไปได้ยากแล้วณขณะนี้ครับถ้าเกิด เราชนะไม่ได้มันก็เป็นไปได้ยากอย่างที่พูดกันไปนะฮะ ซึ่งภาพรวมเนี่ยนะครับเราออกสตาร์ทได้ดีครับราล์ฟ รังนิกบอกนะครับแล้วก็น่าจะสร้างสรรค์โอกาสได้มากกว่านี้ครับแล้วรวมทั้งครองเกมได้มากกว่านี้ด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็มาเสียประตูจากลูกแฉลบนะครับแล้วก็ไม่มีความนิ่งมากพอหลังจากนั้นนะครับ ซึ่ง รวมถึงเรื่องของพื้นที่สุดท้ายครับคือสร้างสรรค์เกมเราไม่ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับอย่างที่ราล์ฟ รังนิกบอกมาแต่ว่าพื้นที่สุดท้ายเนี่ยเราก็ไม่มีตัวจบสกอร์ ในพื้นที่สุดท้ายหรือว่าในกรอบเขตโทษมากพอด้วยเอออันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาของแมนยูจริงๆผมเคาะหลังเกมมาแล้วเรื่องนี้นะครับว่าปัญหาเนี่ย เป็นปัญหาที่มันมีมานานแล้วนะครับ ซึ่งเราคาดหวังว่าราล์ฟ รังนิกเข้ามาจะแก้ปัญหาได้สุดท้ายก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้เรื่องของการจบสกอร์เรื่องของพื้นที่สุดท้ายนะครับสร้างสรรค์โอกาสได้มากแต่ว่าก็จบไม่ได้กันเองก็มีเหมือนกันนะครับอ่ะนี่คือมุมมองของราล์ฟ รังนิกที่ ก็ขอสรุปเฉพาะส่วนที่ราล์ฟ รังนิกมีการพูดถึงประเด็นสำคัญแล้วกันก็คือรูปแบบการเล่นแล้วก็เรื่องของการลุ้นท็อปโฟร์นะครับว่ามันเป็นเรื่องยาก ส่วนเฟร็ดเนี่ยมีปัญหาที่บริเวณกล้ามเนื้อสะโพกนะครับอืมก็รอเช็คอาการกันต่อไปก่อนหน้านั้นก็มีแม็กโทมินีแล้วนะครับก่อนหน้านั้นที่ได้รับบาดเจ็บก่อนเกมด้วย ส่วน เด เค อาร์ เนี่ยก็ออกมายอมรับครับว่าพูดไม่ออกเหมือนกันนะครับ ซึ่งก่อนเกมเนี่ย เด เค อาร์ บอกว่าเราทราบกันครับว่าเอเวอร์ตันเนี่ยกำลังดิ้นรนนะแล้วก็ถือว่าเกมนัดนี้เป็นเกมที่ยากสำหรับเรานะครับ สุดท้ายเนี่ยเราก็ยิงประตูไม่ได้แถมเรายังสร้างสรรค์โอกาสการทำประตูได้ไม่มากพอด้วยนะครับได้ไม่ดีนั่นแหละซึ่งผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะนะนั่นคือสิ่งที่ เด เค อาร์ บอกเลยนะครับมันพูดไม่ออกนะครับเออมันเป็นเกมที่แพ้ด้วยแหละนะครับแล้วก็ ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็อารมณ์ไม่ดีอยู่แล้วอ่ะนะครับผลงานก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วมารอบนี้แพ้อีกนะครับแพ้ทีมที่กำลังหนีตกชั้นอีกนะครับ เรื่องของการลุ้นท็อปโฟร์ก็ยิ่งยากไปใหญ่นะเอออันนี้ก็คือมุมมองของ เด เค อาร์ ด้วยนะครับที่ออกมายอมรับนะครับว่าเสียใจจริงๆ ขณะที่ริโอเฟอร์นันด์นะครับ ริโอเฟอร์นันด์เนี่ยก็มองว่าหลังจากเนี้ยนักเตะแมนยูไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องภายนอกสนามแล้วนะครับ เรื่องของกระแสนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับนักเตะหรือว่า ภาพรวมเกี่ยวกับสโมสรนะครับ หลังจากนี้ริโอบอกว่าให้นักเตะแมนยูทุกคนเนี่ยโฟกัสเพียงแต่ภายในสนามเท่านั้นครับ เออตอนเนี้ยเหมือนกับนักเตะแมนยูเนี่ยพอได้ไม่ดีก็ไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องนอกสนามว่าโดนวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มีการตอบโต้กันค่อนข้างเยอะนะครับ หลังจากนี้คุณแค่เอาแค่ภายในสนามทำการแข่งขันให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เก็บแต้มจนจบซีซั่นกันต่อไปนะครับ เออ นี่คือมุมมองของรุ่นพี่หรือว่าตำนานของสโมสรนะครับที่ออกมาแนะนำด้วย ขณะที่คริสเตียโนโรนัลโดครับ ก็มีการแสดงอาการที่ไม่ดีแหละนะครับ ต้องพูดกันแบบตามตรงก็คือไม่ดีเลยนะครับ ก็นักข่าวเนี่ยมีการไปอัปโหลด คลิปวิดีโอออกมานะครับ หรือไปถ่ายมาแหละจากแฟนบอลหรือว่า จากคนที่ยืนอยู่บริเวณนั้นน่ะก็มีการถ่ายคลิปวิดีโอได้ทันนะครับ ซึ่งแฟนบอลเนี่ยก็มีการแบบว่าอาจจะขอถ่ายรูปหรือว่าอะไรสักอย่างกับโรนัลโดแหละ แล้วก็มันเป็นช่วงโรนัลโดแล้วก็นักเตะแมนยูทุกคนเนี่ยนะครับอารมณ์ไม่ดีเพราะว่าแพ้มา แล้วเป็นช่วงที่นักเตะแมนยูเนี่ยเดินเข้าอุโมงค์ซึ่งโรนัลโดเห็นโทรศัพท์ปุ๊บก็ ปัด อย่างรุนแรงนะครับ พอปัดปุ๊บ โทรศัพท์มันก็ไม่รู้แหละ มันน่าจะกระเด็นแหละนะครับ คลิปเนี่ยมันมองไม่ชัดนะ แต่ว่าคือเอาเป็นว่ามันเป็นการแสดงออกที่ไม่ดีแล้วกัน โรนัลโดก็มีการปัดอย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็เป็นคลิปที่ออกมา ถ้าใครได้เห็นในสังคมออนไลน์นะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยโรนัลโดก็ มีการโพสต์แล้วนะครับว่าคือมันควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะครับ มันเป็นเรื่องที่ยากลำบากนะที่เราต้องมาเจออะไรแบบนี้นะครับ มันเป็นการควบคุมที่ยากมาก แล้วก็เขาเนี่ยก็คือออกมาขอโทษอะนะครับ ออกมาแสดงความรับผิดชอบอะนะครับ แล้วก็อยากให้แฟนบอลรายดังกล่าวเนี่ยเข้ามารับชมเกมต่อไปนะครับ ก็อยากเชิญชวนแหละ แล้วก็ออกมาขอโทษแล้วนะครับ กับสิ่งที่มันไม่น่าทำอะนะฮะ อ่ะ นี่คือเรื่องของโรนัลโดนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับ ก็โยงไปที่เรื่องของเนวิลนะครับ เนวิลก็มีการคอมเมนต์ผ่าน Twitter ส่วนตัวสั้นๆนะครับว่าคือแมนยูเนี่ยเป็นอะไรที่น่าขำมาก นะครับ คือแบบเกมนัดเนี้ยมันเป็นอะไรที่ตลกอะนะครับ เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นภาพรวมของแมนยู ในเกมพบกับเอเวอร์ตันนะครับ ก็ไม่ค่อยมีคอมเมนต์อะไรมากมาย แล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกับเอเวอร์ตันด้วยนะครับ คือมันวิจารณ์จนแบบขี้เกียจวิจารณ์แล้วนะครับ มันมีแต่เรื่องเดิมๆนะ เออ นี่คือประเด็นหลังเกมนะฮะที่เอามาฝากกันนะครับ ส่วนเรื่องอื่นนะครับ เรามากันที่เรื่องของเมสันกรีนวูดกันหน่อยนะครับ กองหน้าดาวรุ่งของเรารายนี้ก็ล่าสุดมีความคืบหน้า คือเป็นข่าวที่ยังไม่ confirm นะครับ ก็คือตอนนี้ทางตำรวจเนี่ยกำลังแจ้งข้อหาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ ว่าเมสันกรีนวูดเนี่ยจะโดนคดีอะไรบ้างนะครับ ก็รอรับทราบกันต่อไปนะครับ ขณะที่เรื่องราวของเอริกเทนฮากเนี่ยนะครับก็มี ประเด็นออกมาเหมือนกัน ซึ่ง นักข่าวเนี่ยไปถามนะครับไปถามเรื่องของเทนฮากที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูนั่นแหละ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่อยากคุยเกี่ยวกับเรื่องของข่าวลือหรือว่าข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูนะเขาอยากคุยเกี่ยวกับเรื่องของเกมนัดนี้เท่านั้นนะครับ คือถ้าเกิดคุณมาถามแบบเนี้ยผมจะไม่ตอบละนะครับผมจะไม่ตอบแล้วก็ผมเนี่ยจะเดินไปข้างสนามแล้วนะคือแบบเขาก็เซ็งอะนะครับที่แบบ กูคุมอาแจกอยู่แต่ว่ามาถามเรื่องแมนยูแบบเนี้ยนะครับเออมันก็ขี้เกียจตอบนะฮะหรือว่ามันเป็นเรื่องที่วุ่นวายนะครับมันเป็นเรื่องของ เอ่อภายนอกสนามนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับอาแจกอะเอออันนี้ก็คือสิ่งที่เทนฮากเนี่ยให้สัมภาษณ์โดยตรงนะครับผ่านสื่อเลยนะครับที่สื่อเนี่ยชอบมาถาม จริงๆเนี่ยก่อนก่อนที่ จะมีศึก ของอาแจกเนี่ยนะครับ หรือว่าโปรแกรมหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ คือมีข่าวออกมานะว่าอาแจกเนี่ยไม่ค่อย happy เกี่ยวกับกระแสข่าวลือที่ออกมานะครับที่เทนฮากจะมาคุมแมนยูหรือว่าตกลงกันได้แล้วนู่นนี่นั่นนั่นแหละซึ่งว่ากันว่าอาแจกเนี่ยมีการห้ามสื่ออังกฤษเนี่ยมาร่วมงานแถลงข่าวก่อนเกมเลยนะครับเพราะว่าพอสื่ออังกฤษ มาร่วมงานปุ๊บก็จะมีการยิงคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละเรื่องของการมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซีซั่นหน้านะครับก็นี่คือสิ่งที่สโมสรก็อาจจะมีการแสดงออกที่ชัดเจนว่าไม่อยากให้แบบมารบกวนสมาธินะครับของนักเตะของทีมงานของ เอ่อภาพรวมภายในสโมสรนะครับเทนฮากเองก็แสดงออกที่ชัดเจนอย่างที่ข่าวเมื่อกี้ออกมานะครับว่าเจ้าตัวก็บอกว่าไม่อยากให้สัมภาษณ์นะครับเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาแจกเลยในตอนนี้นะครับมันยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องพูดอ่ะถ้าพูดกันตามตรงอ่ะนะฮะ ส่วนเรื่องของผู้ช่วยของเอริกเทนฮากเนี่ยนะครับ ตามรายงานล่าสุดจาก อี เอส พี เอ็น เนี่ยมีการระบุกันออกมานะครับว่าโรบินฟานเพอร์ซี่ ได้มีการบอกปัดการมาเป็นผู้ช่วยของเอริกเทนฮากในช่วงซีซั่นหน้าที่สโมสร Manchester United เป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งข่าวที่ออกมาเนี่ยก็คือเหตุผลเพราะว่าโรบินฟานเพอร์ซี่กำลังมีความสุขนะครับกับการทำงานเป็นผู้ช่วยโค้ช ของทางเฟนูดอยู่นะครับแล้วก็ครอบครัวของฟานเพอร์ซี่เนี่ยก็ กำลัง happy กับการอยู่ที่บ้านบ้านเกิดอะหรือว่าอยู่ที่ฮอลแลนด์นั่นแหละนะครับนี่คือสิ่งที่ทางโรบินฟานเพอร์ซี่เขาให้เหตุผลมานะครับคือมันยังเร็วเกินไปอะไรประมาณนั้นครับขอเก็บวิชาก่อนแล้วก็อยากอยู่ใกล้ชิดครอบครัวก่อน พอมาอยู่อังกฤษปุ๊บเดี๋ยวก็ได้มีการแยกกับครอบครัวอะไรอีกนู่นนี่นั่นนะครับมันวุ่นวายอีกนะฮะ อ่าก็อาจจะตัดไปหนึ่งรายนะครับสำหรับโรบินฟานเพอร์ซี่นะอันนี้ก็ข่าวยังไม่ confirm ส่วนเรื่องของลินการ์ดนะครับ มีกระแสข่าว gossip มันออกมานะครับว่าตอนนี้ มีประมาณ สาม ทีมนะฮะจากลีกอิตาลีเนี่ยที่ให้ความสนใจเจสซี่ลินการ์ดหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับ ก็จะมีเอซีมิลานนะครับยูเวนตุสแล้วก็โรม่านะที่อาจจะเปิดศึกนอกสนามร่วมวงแย่งชิงกันในการคว้าตัวลินการ์ดในช่วงซัมเมอร์แบบไร้ค่าตัวนะครับ ซึ่งตัวเต็งเขายกให้เป็นโรม่านะครับ เพราะว่ามูรินโญ่เนี่ยเคยร่วมงานกับลินการ์ดมาก่อน แล้วก็ถือว่ามีการใช้งานบ่อยครั้งด้วย ก็อาจจะมีการทาบทามกันไปนะครับ ย้ายทีมอยู่แล้วนะครับ คือมันค่อนข้างชัวร์แหละ แต่ว่าจะเป็นทีมไหนเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเรื่องราวของคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูนะครับ ก็ อี เอส พี เอ็น มีการเปิดเผยกันออกมานะครับว่า พอราล์ฟ รังนิกเนี่ยมาที่สโมสรแมนยูเขาก็ได้มีการสอบถามไปยังทีมงานคัดสรรนักเตะเข้ามานะครับว่าเอ่อพวกคุณเนี่ยมีรายชื่อหรือว่ามีโปรไฟล์มีข้อมูลเกี่ยวกับ นักเตะอย่างคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูไหมของทาง เอ บี ไลซิกนะครับ ซึ่งสรุปแล้วในตอนนั้นเนี่ยแมนยูไม่ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับเอ็นคุนคูเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย จากวันนั้นจนถึงวันเนี้ยราล์ฟ รังนิกก็ได้มีการแนะนำสโมสรมาโดยตลอดนะครับว่าให้ติดตามนักเตะคนนี้ให้ดีๆนะครับ หรือว่าคุณต้องสนใจคุณต้อง list รายชื่อเอ็นคุนคูเอาไว้นะครับ เพราะว่าผลงานดีนะครับ แล้วก็ณปัจจุบันคือเอ็นคุนคูสถิติภาพรวมในช่วงซีซั่นเนี้ยผลงานดีจริงๆ อย่างที่ราล์ฟ รังนิก มีการชี้แจงไปยังบอกนั่นแหละ แล้วก็ดูเหมือนว่าแมนยูน่าจะ เก็บความคิดเห็นของราล์ฟ รังนิกเอาไว้นะครับ เกี่ยวกับการแนะนำนักเตะคนนี้แล้วก็อาจจะไปสนใจอย่างเป็นทางการในช่วงซัมเมอร์ก็ได้นะครับ แต่ว่ายังไม่ confirm นะฮะ ก็เป็นกระแสข่าวกันอยู่นะครับ ว่าราล์ฟ รังนิกมีการแนะนำนักเตะคนนี้ เพราะว่าเป็นคนที่แบบคุ้นเคยกันด้วยนะครับนะขณะเดียวกันครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายซะทีเดียวนะครับ ก็มีรายงานกันออกมาครับ สปอร์ตบิลเนี่ยบอกว่านอกจากแมนยูต้องเจอกับอีกหลายๆทีมที่ร่วมวงแย่งชิงเอ็นคุนคูแล้ว อย่างเช่น chelsea อาร์เซนอล แมนซิตี้ เปแอสเชแล้วเนี่ยนะครับ รวมทั้งบาเยิร์นด้วยยังมีเรื่องของเหตุผลที่เอ็นคุนคูเนี่ยอาจจะมีการตกลงสัญญาฉบับใหม่กับทาง เอ บี ไลซิกด้วยนะครับทำให้หลังจากนี้หรือว่าในช่วงซัมเมอร์อาจจะเป็นเรื่องยากไปเลยที่แมนยูจะไปคว้าตัวมิดฟิลด์รายนี้ ส่วนเรื่องของฮวนมาต้ากันบ้างนะครับฮวนมาต้าก็มีกระแสข่าวกันออกมาจาก เอ็ม อี เอ็น นะครับ นอกจากทีมจากลีกสเปน อิตาลีนะครับ ฝรั่งเศสให้ความสนใจฮวนมาต้าแล้วเนี่ย ว่ากันว่าทีมจากอเมริกาก็ได้มีการติดต่อไปยังฮวนมาต้าด้วยนะครับ เพื่อทำการคว้าตัวมิดฟิลด์ตัวเก่ารายนี้มาร่วมทีมนั่นแหละนะ ซึ่งก็คาดว่าฮวนมาต้าก็ไม่ได้รับสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ มีโอกาสย้ายออกจากทีมค่อนข้างชัวร์แหละในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับ ไปพร้อมๆกับพวกคาวานี่ พวกป็อกบาลินการ์ดอะไรประมาณนั้นครับ อ่ะก็หมดแล้วนะครับ นี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ